ถามมูลเหตุแห่งกาลทั้งสาม พระเจ้ามิลินทถามว่าข้าแต่พระนาคเสนอะไรเป็นมูลเหตุกาลนานอันเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน พระเถระตอบว่าขอถวายพระพรอวิชชาเป็นมูลเหตุแห่งกาลนานอันเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเพราะว่า อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโสมนัสอุปายาสะ ตั้งแต่วิชาถึงอุปายาสะรวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เป็นนั้นว่าความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ปุริมโกติคือที่สุดเบื้องต้นแห่งกาลย่อมไม่ปรากฏพระผู้เป็นเจ้าแก้ไขถูกต้องแล้ว ถามที่สุดเบื้องต้นแห่งสงสารคำที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าปุริมโกฏไม่ปรากฏ โยมสงสัยอยู่อะไรเป็นปุริมโกฏกาลนานอันเป็นอดีตนั้นหรือเป็นปุริมโกฏ มหาราชปุริมะนั้นแหละเป็นกาลอันนานเป็นอดีตข้าแต่พระนาคเสนเพราะเหตุไรปุริมโกฏจึงไม่ปรากฏ ขอถวายพระพรปุริมโกฏบางอย่างก็ปรากฏบางอย่างก็ไม่ปรากฏ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าอย่างไหนปรากฏอย่างไหนไม่ปรากฏ ขอถวายพระพรสิ่งทั้งปวงที่ไม่ปรากฏมีเบื้องต้นปรากฏเลยตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาอันนี้แหละเรียกว่าปุริมโกฏคือที่สุดเบื้องต้นไม่ปรากฏ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไม่เคยมีมามีขึ้นมีขึ้นแล้วกลับหายไปอันนี้แหละเรียกว่าปุริมโกฏ คือที่สุดเบื้องต้นปรากฏ ข้าแต่พระนาคเสนข้อที่ว่าที่สุดเบื้องต้นไม่ปรากฏนั้นจะเปรียบเหมือนด้วยสิ่งใดขอนิมนต์อุปมา อุปมาด้วยพืชขอถวายพระพรพืชเล็กๆที่อาศัยแผ่นดินแล้วเกิดมีใบมีดอกมีผล ซึ่งมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ตามลำดับผลก็เกิดจากพืช ลำดับเนื้อนั้นต้นพืชนั้น ก็มีใบมีดอกซึ่ง มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ตามลำดับที่สุดของการสืบต่อแห่งพืชนั้น หามีไม่ไม่มีพระผู้เป็นเจ้าก็ข้อนั้นแหละคือที่สุดเบื้องต้นแห่งการไม่ปรากฏ ขอนิมนต์อุปมาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอุปมาเหมือนแม่ไก่ มหาราชะไข่ออกจากแม่ไก่แม่ไก่ออกจากไข่ไข่ก็ออกมาจากไก่อีกในที่สุดแห่งการสืบต่อแห่งไก่นี้มีอยู่หรือไม่ไม่มีพระคุณเจ้า ข้อนั้นก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรในที่สุดเบื้องต้นแห่งการไม่ปรากฏ ขอนิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก อุปมาด้วยกงรถ พระนาคเสนจึงขีดเป็นวงรถกลมที่พื้นดิน แล้วถามพระมิลินว่าที่สุดแห่งวงรถนี้มีอยู่หรือไม่ ไม่มีพระคุณเจ้า ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรสมเด็จพระธรรมรสตรัสไว้ว่ากงจักรเหล่านี้ได้แก่จักษุทศโสตฆานะชิวหากายมโน ขอถวายพระพรจักขุวิญญาณย่อมเกิดเพราะอาศัยจักขุกับรูป เมื่อสิ่งทั้งสามนี้รวมกันก็เป็นผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดกรรม จักษุก็เกิดจากกรรมนี้ ที่สุดการสืบต่ออันนี้มีอยู่หรือไม่ ไม่มีพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยเสียงกับหูจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัสโผฏฐัพพะมโนกับธรรมะ เมื่อสิ่งทั้งสามนี้รวมกันเข้าก็เป็นผัสสะและทำให้เกิดเวทนาตัณหาอุปทานกรรมโสตฆานะชิวหากายมโนก็เกิดจากกรรมนั้นอีก ที่สุดแห่งการสืบต่อนี้มีอยู่หรือไม่ไม่มีพระคุณเจ้าถ้าข้อนั้นฉันนั่นแหละมหาบพิตรคือที่สุด เบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏขอถวายพระพรชอบแล้วพระนาคเสน ฎีกามิลินอธิบายว่าเขียนกงจักรลงที่พื้นดินได้แก่เขียนลงรถลงในพื้นดินเวียนรอบแล้ว รอบเล่าแล้วจึงไต่ถามปัญหาขึ้นอย่างนั้น ปัญหาว่า ถามความปรากฏที่สุดเบื้องต้นข้าแต่พระนาคเสนพระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวไว้ว่าที่สุดเบื้องต้นอย่าปรากฏบางอย่างไม่ปรากฏจึงขอถามว่าอย่างไหนปรากฏอย่างไหนไม่ปรากฏ ขอถวายพระพรสิ่งทั้งปวงที่ไม่เคยมีเบื้องต้นปรากฏเมื่อก่อนนั่นแหละเรียกว่าที่สุดเบื้องต้นไม่ปรากฏ สิ่งใดไม่เคยมีมาแต่ขึ้น ครั้นมีขึ้นแล้วก็จะหายไปอันนี้แหละเรียกว่าที่สุดเบื้องต้นปรากฏ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าสิ่งใดไม่เคยมีมามีขึ้นมีขึ้นแล้วหายไปที่สุดเบื้องต้นอันขาดเป็นไปสองฝ่าย ก็ได้ความแล้วไม่ใช่หรือขอถวายพระพรที่สุดเบื้องต้นตัดออกไปเป็นสองฝ่ายแล้วก็ได้ความ พระผู้เป็นเจ้าอาจให้โยมเข้าได้เต็มสองฝ่ายหรือขอถวายพระพรอาจให้เข้าพระทัยได้ว่าโยมไม่ได้ถามข้อนี้ พระผู้เป็นเจ้าอาจจะให้โยมเข้าใจได้ถึงที่สุดหรือไม่อาจขอถวายพระพร ขอนิมนต์อุปมาพระเถระก็ได้ยกเอาต้นไม้ขึ้นอุปมาดังที่ว่ามาแล้วนั้น พระเจ้ามิลินตรัสว่าพระผู้เป็นเจ้ากล่าวดีแล้ว พืชย่อมเกิดแต่ตอไม้แล้วมีใบมีดอกมีผลเป็นลำดับฉันใด กองแห่งทุกข์ทั้งสิ้นก็เกิดต่อกันไม่ปรากฏเบื้องต้นว่าเกิดมาครั้งไหนฉะนั้น ได้ใจความว่านามรูปของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ปรากฏเบื้องต้นเกิดมาแต่เมื่อไรเพราะเกิดต่อๆกันมาเป็นลำดับ ความถึงเกิดขึ้นแห่งสังขารข้าแต่พระนาคเสนสังขารบางอย่างเกิดขึ้นมีอยู่หรือขอถวายพระพรมีอยู่ ได้แก่สังขารเหล่าไหนมหาราชะ เมื่อจักขุโสตชิวหากายมโนมีอยู่จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณมโนวิญญาณก็มีอยู่ เวทนาอันเกิดเพราะจักษุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัส กายสัมผัสมโนสัมผัสก็มีอยู่ เมื่อมีเวทนาก็มีตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโสมนัสอุปายาสขึ้น เป็นอันว่าความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นมีขึ้นอย่างนี้ เมื่อจักษุโสตฆานะชิวหากายมโนไม่มีวิญญาณหกสัมผัสหกเวทนาหกก็ไม่มี เมื่อไม่มี เวทนาไม่มีตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโสมนัสอุปายาส เป็นอนุว่าความดับไปแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นมีขึ้นอย่างนี้ขอถวายพระพรพระผู้เป็นเจ้าแก้ถูกต้องดีแล้ว สรุปความปัญหานี้ถามต่อจากมาจากปัญหาที่แล้วคือกงรถที่เป็นวงกลม หรือที่เรียกว่ากงจักรนั่นเองได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกันเป็นอายตนะหก ส่วนรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์รวมเรียกว่าอายตนะภายนอกหกทั้งหมดรวมเป็นสลายตนะหรือที่เรียกกันว่าทวารอันเป็นทางเข้าของอารมณ์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อตาเห็นรูปก็เรียกว่าจักษุวิญญาณสำหรับรับหูทางตา ส่วนอวัยวะอื่นทำหน้าที่กันเป็นคู่ๆกันจะไม่นำมากล่าวย้อนอีกรวมความว่าเมื่อสามอย่างอายตนะภายในอายตนะภายนอกวิญญาณมาประจบกันเข้าเรียกว่าผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยคือเป็นเหตุให้เกิดเวทนาได้แก่อารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างไม่สนใจบ้างเป็นต้น เวทนาทำให้เกิดตัณหาอุปทานกามรวมๆกันคือทำไปด้วยความหลงผิดส่งผลให้เกิดสยายตนะ อีกให้สิบต่อหมุนเวียนกันไปอย่างนี้เป็นวัฏฏะเรียกว่าปุริมโกฏคือหาเบื้องต้นไม่ได้หาเบื้องปลายไม่พบสิ้นกาลนานหนักหนา อันเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันที่เป็นเช่นนี้เพราะอวิชชาเป็นมูลเหตุ อุปมาเหมือนกับเมล็ดพืชกับต้นไม้เหมือนไก่กับไข่เหมือนกงจักรล้อนี้เป็นอันว่า ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์มีขึ้นอย่างนี้ซึ่งเป็นการตอบคำถามของพระเจ้ามิลินที่ถามว่าสังขารเหล่าไหนเกิดก่อน พระนาคเสนท่านตอบแก้ว่าสลายตนะไม่มีวิญญาณผัสสะเวทนาก็ไม่มีตัณหาอุปทานกรรมทุกข์ต่างๆก็ไม่มี รวมความว่าความดับไปแห่งกองสังขารทั้งสิ้นมีขึ้นอย่างนี้ดังที่สรุปได้เชื่อมโยงกันทั้งหมดนี้สรุปปัญหาที่ห้าเป็นข้อๆจะเป็นคำถามตรงกันข้ามกับข้อที่สี่ ถามถึงความมีเกิดขึ้นแห่งสังขารที่ไม่มีข้าแต่พระนาคเสนสังขารบางอย่างไม่มีแต่เกิดขึ้นมีบางอย่างหรือไม่ขอถวายพระพรไม่มี สังขารที่มีอยู่เท่านั้นมีขึ้นเช่นพระราชมณเฑียรที่มหาบพิตรประทับอยู่นี่เมื่อก่อนไม่มี แต่มีขึ้นข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าในข้อนี้ความว่าสังขารทุกอย่างที่ไม่มี แต่มีขึ้นไม่มีมีขึ้นเพราะที่มีอยู่เท่านั้น อุปมาพระราชมณเฑียรขอถวายพระพรไม้ที่นำมาทำพระราชมณเฑียรนี้ได้เกิดอยู่แล้วในป่า ดินเหนียวนี้ได้มีที่แผ่นดินแต่มาเกิดขึ้นในที่นี้ด้วยความพยายามของสตรีและบุรุษทั้งหลาย เป็นอันว่าราชมณเฑียรนี้มีขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ฉันใดสังขารบางอย่างที่ไม่มีแล้วเกิดขึ้นไม่มีขึ้นเฉพาะสังขารที่มีอยู่เท่านั้น ขอนิมนต์อุปมาอีกขอถวายพระพรพืชเล็กๆเกิดขึ้นในแผ่นดินพืชเหล่านั้นย่อมมีใบมีดอกผลตามลำดับ พืชที่เกิดเป็นลำดับเหล่านั้นไม่มีอยู่แต่มีขึ้นมาได้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าเป็นอันว่าต้นไม้เหล่านั้นเป็นของมีอยู่แล้วจึงมีขึ้นได้อย่างนั้นแหละขอถวายพระพรอย่างนั้นแหละคือ สังขารอย่างที่ไม่เคยมีแต่มีขึ้นเป็นอันไม่มีขึ้นเฉพาะแต่ที่มีอยู่เท่านั้นขอนิมนต์อุปมาอีก อุปมาได้ดังช่างหม้อขอถวายพระพรช่างหม้อขุดเอาดินจากแผ่นดินแล้วนำมาทำเป็นชนะต่างๆขึ้นภาชนะเหล่านั้นยังไม่เคยมีแต่มีขึ้นจึงว่ามีเฉพาะของที่มีอยู่เท่านั้นฉันใด สังขารบางอย่างที่ไม่มีแต่มีขึ้นเป็นอันไม่มีมีขึ้นเฉพาะแต่ที่มีอยู่เท่านั้นฉันนั้น อุปมาด้วยพิณขอถวายพระพรเหมือนอย่างว่าเมื่อก่อนใบพิณไม่มีหนังขึ้นพิณก็ไม่มีรางพิณก็ไม่มีคันพิณก็ไม่มีลูกบิดก็ไม่มีสายพิณก็ไม่มี นมพิณก็ไม่มีความพยายามอันเกิดจากการกระทำของบุรุษก็ไม่มีแต่มีเสียงขึ้นมาอย่างนั้นหรือมิใช่อย่างนั้นพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรเพราะใบพิณมีหนังมีขึ้นพิณก็มีรางพิณก็มีคันพิณก็มีที่รองพิณก็มี สายพิณก็มีนมพิณก็มีความพยายามอันเกิดจากการกระทำของบุรุษก็มีจึงมีเสียงเกิดขึ้นอย่างนั้น อย่างนั้นพระคุณเจ้าข้อนี้ก็ฉันนั่นแหละมหาบพิตรคือสังขารบางอย่างไม่มีแต่มีขึ้นเป็นอันไม่มีขึ้นเฉพาะแต่ที่มีอยู่เท่านั้นขอนิมนต์อุปมา ขอถวายพระพรเหมือนอย่างว่าแม่ไม้สีไฟไม่มีลูกไม้สีไฟก็ไม่มี เชือกที่ผูกไม้สีไฟก็ไม่มีไม้ที่จะหมุนขึ้นก็ไม่มีปุยหรือฝอยในไม้ไผ่ก็ไม่มีความพยายามอันเกิดจากการกระทำของบุรุษก็ไม่มี แต่มีไฟขึ้นอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรเพราะเหตุที่แม่ไม้สีไฟก็มีลูกไม้สีไฟก็มีเชือกรัดแม่ไม้สีไฟก็มีไม้สำหรับหมุนแม่ไม้สีไฟให้สูงขึ้นก็มี ปุ๋ยหรือขุย ในฝอยไม้สีไฟก็มีพยายามอันเกิดจากการกระทำของบุรุษก็มีไฟนั้นจึงมีขึ้นได้อย่างนั้น พระเจ้าข้าข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละคือสังขารบางอย่างไม่มีแต่มีขึ้นเป็นอันไม่มีมีขึ้นเฉพาะแต่ที่มีรูปเท่านั้นขอให้อุปมาอีกขอถวายพระพรเหมือนแก้วมณี ไม่มีแสงแดดก็ไม่มีขี้โคแห้งก็ไม่มีแต่เตาไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่ใช่อย่างนั้นพระคุณเจ้าขอถวายพระพรก็เหตุที่แก้วมณีก็มีแสงแดดก็มีขี้โคก็มี ไฟจึงลุกขึ้นได้อย่างนั้นพระเจ้าค่ะพระคุณเจ้าข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรคือสังขารบางอย่างที่ไม่เคยมีแต่มีขึ้นย่อมไม่มีมีขึ้นแต่เฉพาะที่มีอยู่แล้วนั้นขอนิมนต์อุปมา อุปมาด้วยกระจกเงาถวายพระพรเปรียบด้วยกระจกเงาไม่มีแสงสว่างก็ไม่มีคนหน้าคนที่จะส่องก็ไม่มีแต่มีหน้าคนเกิดขึ้นที่กระจกเงาอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระคุณเจ้าขอถวายพระพรเพราะเหตุที่กระจกเงาก็มีอยู่แสงสว่างก็มี คนหน้ากระจกเราก็มีอยู่เงาหน้ากระจกจึงปรากฏอย่างนั้นอย่างนั้นพระคุณเจ้าก็ข้อนี้แหละมหาบพิตรคือสังขารบางอย่างที่ไม่เคยมีแต่มีขึ้นย่อมไม่มีขึ้นเฉพาะที่เคยมีอยู่แล้วเท่านั้น ขอถวายพระพรพระคุณเจ้าแก้ถูกแล้ว มีอยู่หมายถึงว่าการในอดีต ตอนที่แปด ถามถึงผู้ถึงเวทพระเจ้ามิลินถามว่าข้าแต่พระนาคเสนเวสคูคือผู้ถึงฝั่งเวทมีอยู่หรือพระเถระโยนถามว่ามหาบพิตรในข้อนี้ใครชื่อเวทคูพระเจ้ามิลินถามว่าข้าแต่พระเจ้า อภันตราชีพคือสิ่งของที่มีอยู่ภายในนี้ย่อมเห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูสูดดมด้วยกลิ่น กินด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องด้วยภาษากายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจนี่แหละชื่อว่าเวทคู โยมจะเปรียบให้พระผู้เป็นเจ้าฟังเหมือนหนึ่งว่าเราทั้งสองนั่งอยู่ที่ปราสาทนี้ปรากฏแลดูออกไปโดยช่องหน้าต่างใดๆก็แลดูออกไปช่องหน้าต่างนั้นๆจะเป็นทางตะวันออกหรือทางตะวันตกทางเหนือหรือทางใต้ก็ตามประสงค์ฉันใดอภันตราชีพ คือสิ่งที่เป็นอยู่ภายในร่างกายต้องการจะดูดออกไปทางทวารใดๆก็ดูดออกไปทางทวารนั้นๆแล้วก็ดูเห็นด้วยรูปด้วยตาด้วยเสียงด้วยหูได้สูดดมกลิ่นด้วยจมูกได้รู้รสด้วยลิ้นได้ถูกต้องภาษาด้วยกายได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจฉะนั้น พระนาคเสนถวายพระพรตอบว่าอาตมาภาพจะกล่าวให้ยิ่งขึ้นไป คือเราทั้งสองนั่งอยู่ที่ปราสาทนี้ต้องการจะแลออกไปทางช่องหน้าต่างใดๆจะเป็นทางตะวันออกหรือตะวันตกทางเหนือทางใต้ก็ได้เห็นรูปต่างๆฉะนั้น บุคคลต้องการเห็นรูปด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกด้วยลิ้นด้วยกายด้วยใจอันเป็นอภันตราชีพอย่างนั้นหรือ ต้องให้ฟังเสียงด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจฉะนั้นหรือต้องได้สูดกลิ่นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นหรือต้องได้รสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นหรือต้องถูกต้องภาษาด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นหรือ ต้องรู้ธรรมอารมณ์ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นหรือไม่ใช่ฉะนั้นพระคุณเจ้า ขอถวายพระพร คำหลังกับคำก่อนหรือคำก่อนกับคำหลังของมหาบพิตรย่อมไม่สมควรกัน อย่างเหมือนอย่างว่าเราทั้งสองนั่งอยู่ที่ปราสาทนี้เมื่อเปิดช่องหน้าต่างเหล่านี้ไว้และแลออกไปดูช่องหน้าต่างอันกว้างใหญ่ก็ต้องเห็นรูปได้ฉะนั้น อภันตรชีพนั้นเมื่อเปิดจากสุทวารหันหน้าออกไปภายนอกทางอากาศอันกว้างใหญ่ก็เห็นรูปได้ดีเมื่อเปิด หูจมูกลิ้นกายใจหันหน้าออกไปข้างนอกทางอากาศนั้นกว้างใหญ่ต้องเห็นรูปได้ดีฉะนั้น เหตุนั้นไม่ใช่อย่างนั้นพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรคำหลังกับคำก่อนหรือคำก่อนกับคำหลังของมหาบพิตรย่อมไม่สมควรกัน เหมือนอย่างว่ามียาจกเข้ามารับพระราชทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากมหาบพิตรแล้วออกไปยืนอยู่ที่ซุ้มประตูภายนอกมหาบพิตรทรงรู้หรือไม่อ๋อรู้สิพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรผู้ที่ได้รับพระราชทานแล้วเข้าไปภายในยืนอยู่ตรงพระพักตร์ของมหาบพิตรพระองค์รู้หรือว่าผู้นี้เข้ามาภายในมายืนอยู่ภายหน้าเรารู้พระคุณเจ้า ก็ข้อนี้ฉันนั้นแหละมหาบพิตรคืออมันตรชีพนั้นเมื่อวางรสไว้ที่ลิ้นก็รู้ว่าเป็นรสเปรี้ยวหรือรสเค็มรสขมรสเผ็ดรสฝาดรสหวานหรือไม่ รู้พระคุณเจ้าเมื่อรสเหล่านั้นไม่เข้าไปในอภันตรชีพนั้น รู้หรือไม่ว่าเปรี้ยวเค็มหวานรสเผ็ดรสมันฝาดไม่รู้พระคุณเจ้านี่แหละมหาบพิตรจึงคำหลังและคำต้นหรือคำก่อนหรือคำหลังของมหาบพิตรไม่สมกัน ไม่ไม่สมควรแก่กันไม่สมกัน เหมือนกับบุรุษผู้หนึ่งให้บรรทุกน้ำผึ้งตั้งร้อยหม้อมาเทลงในรางน้ำผึ้งแล้วมัดปากบุรุษนั้นไว้เขาทิ้งลงไปในรางน้ำผึ้งนั้นบุรุษนั้นจะรู้รสน้ำผึ้งหรือไม่ ไม่รู้พระคุณเจ้าเพราะอะไรเล่ามหาบพิตรเพราะน้ำผึ้งไม่เข้าไปในปากของเขาถวายพระพรด้วยเหตุนี้แหละจึงคำหลังกับคำต้นหรือคำต้นกับคำหลังของมหาบพิตรจึงไม่สมกันไม่เข้ากัน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าเมื่อไม่อาจสนทนากับพระผู้เป็นเจ้าในข้อนี้ได้ขอพระคุณเจ้าจงแสดงในข้อให้โยมเข้าใจเถิด ลำดับนั้นพระเถระจึงแสดงให้พระเจ้ามิลินเข้าใจด้วยถ้อยคำอันเกี่ยวกับอภิธรรมว่า ขอถวายพระพร วิญญาณจักษุวิญญาณย่อมเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยตากับรูปแล้วจึงมีเวทนาสัญญาเจตสัมผัสมนสิการอันเกี่ยวกับจักขุวิญญาณนั้นเกิดขึ้นตามปัจจัย ถึงโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ ก็เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับโผฏฐัพพะใจกับธรรมารมณ์แล้วจึงเกิดเวทนาสัญญาสังขารปัสสะ มนสิการเหมือนกันเป็นอันว่าผู้ชื่อว่าเวทคูในข้อนี้ถวายพระพร พระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ได้ฟังคำนั้นแล้วเกิดสมณปรีดามีพระดำรัสตรัสสรรเสริญว่าพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว ถามถึงความเกี่ยวข้องกันแห่งจักขุวิญญาณกับมโนวิญญาณข้าแต่นาคเสนจักขุวิญญาณเกิดขึ้นในที่ใดมโนวิญญาณก็ตามเกิดขึ้นในที่นั้นหรือ อย่างนั้นมหาบพิตรข้าผู้เป็นเจ้าจักขุวิญญาณเกิดก่อนมโนวิญญาณเกิดทีหลัง อย่างไรขอถวายพระพรจักขุวิญญาณเกิดก่อนมโนวิญญาณเกิดทีหลัง ข้าแต่พระนาคเสนจักขุวิญญาณ บังคับมโนวิญญาณได้หรือว่าเราจะขึ้นในที่ใดจงเกิดในที่นั้นหรือมโนวิญญาณสั่งจักขุวิญญาณไว้ว่าเจ้าจะเกิดในที่ใดเราก็จะเกิดในที่นั้นอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่มหาบพิตรวิญญาณทั้งสองนั้นพูดจากันไม่ได้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าอย่างนั้นไฉนจักขุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณจะเกิดในที่นั้นขอถวายพระพร ที่ว่าอย่างนั้นเพราะความเป็นผู้ลุ่มหนึ่งเป็นประตูหนึ่งเป็นที่สามนาหนึ่งเป็นที่เคยประพฤติมาอย่างหนึ่ง เพราะเป็นของกลุ่มข้าแต่พระนาคเสนภิสุวิญญาณจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้นเพราะเป็นของลุ่ม นั่นคืออย่างไรขอนิมนต์อุปมาถวายพระพรเมื่อฝนตกลงมามหาบพิตรทรงพระทัยว่าน้ำจะไปทางไหน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าที่ลุ่มมีอยู่ที่ใดน้ำก็ไปทางนั้นขอถวายพระพรเมื่อฝนตกลงอีกน้ำจะไหลไปทางไหน ข้าแต่พระนาคเสนน้ำก่อนไปทางใดน้ำใหม่ก็ไปทางนั้นขอถวายพระพร น้ำก่อนสั่งน้ำลงไว้หรือว่าเรา ไปทางใดเจ้าจงไปทางนั้นหรือว่าน้ำหลัง นั้นลงไปก่อนเจ้าจักไปทางใดเราก็จักไปทางนั้นข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าน้ำทั้งสองนั้นพูดจากันไม่ได้แต่น้ำนั้นไหลไปเพราะทางนั้นเป็นทางลุ่มเป็นทางต่ำต่างหาก ข้อนั้นก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรคือจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดจักษุวิญญาณก็เกิดในที่นั้น เพราะที่นั้นเป็นที่ลุ่มเป็นที่ต่ำจักษุวิญญาณไม่ได้สั่งมโนวิญญาณไว้ว่าเราเกิดในที่ใดจงจงเกิดในที่นั้นมโนวิญญาณก็ไม่ได้สั่งจักษุวิญญาณไว้เหมือนกัน วิญญาณทั้งสองนั้นไม่มีพูดจากันแต่ว่าเกิดในที่สิ่งนั้นเพราะที่สิ่งนั้นเป็นเหมือนที่ลุ่มที่ต่ำฉะนั้น เพราะเป็นประตูข้าแต่มหาเกษณข้อที่ว่าจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้นเพราะเป็นประตู นั้นอย่างไรขอได้โปรดอุปมาขอถวายพระพรเหมือนอย่างว่าหัวเมืองชายแดนของพระองค์มีป้อมค่ายประตู มีหอรอบแน่นหนาแข็งแรงมีประตูเข้าออกเพียงประตูเดียว มีผู้อยากจะออกไปไทยมานอกพระนครนั้นจะออกไปทางไหนก็ออกไปทางประตูสิพระคุณเจ้า ขอถวายพระพรยังมีบุรุษอีกคนหนึ่งอยากจะออกไปแต่เขาจะออกไปทางไหนข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าบุรุษก่อนออกไปทางประตูใดบุรุษ หลังก็จะออกไปทางประตูนั้นแหละขอถวายพระพรบุรุษก่อนสั่งสม สั่งสมคนหลังไว้หรือว่าเราออกไปทางประตูใดเจ้าจงออกไปทางประตูนั้นหรือบุรุษคนหลังสั่งบุรุษไว้ว่าจะออกทางประตูใดแล้วก็ออกทางประตูนั้นข้าแต่พระนาคเสนบุรุษทั้งสองนั้นไม่ได้บอกกันแต่เขาออกไปทางเดียวกันเพราะทางนั้นเป็นประตู ข้อนั้นก็นั้นแหละมหาบพิตรจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้นเพราะที่นั้นเป็นประตูไม่ใช่จักษุวิญญาณสั่งมโนวิญญาณไว้หรือมโนวิญญาณสั่งจักษุวิญญาณไว้ ทั้งสองนั้นไม่มีพูดจากันแต่เกิดขึ้นในที่แห่งเดียวกันเพราะที่นั่นเป็นประตู เพราะเป็นที่สัมมนาข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้อว่าจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้นเพราะเป็นที่สะสมมานั่นเป็นอย่างไรอุปมาให้แจ้งด้วย ขอถวายพระพรเกวียนเล่มแรกไปก่อนแล้วมหาบพิตรจะเข้าพระทัยว่าเกวียนเล่มที่สองจะไปทางไหน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าเกวียนเล่มแรกก็จะไปทางใดเกวียนเล่มที่สองก็ต้องไปทางนั้น ขอถวายพระพรเกวียนเล่มก่อนสั่งเกวียนเล่มหลังไว้หรือเราไปทางใดเจ้าจงไปทางนั้นหรือว่าเกวียนเล่มหลังสั่งเกวียนเล่มหน้าไว้เจ้าจะไปทางใดเราก็จะไปทางนั้น ไม่ได้สั่งไว้เลยพระผู้เป็นเจ้าเพราะเกวียนทั้งสองนั้นไม่ได้พูดจากันพูดจากันไม่ได้จึงไปทางเดียวกันเพราะนั้นเป็นทางที่สัมมนาแล้ว ก็ข้อนั้นฉะนั้นแหละมหาบพิตรจักษุวิญญาณกับมโนวิญญาณไม่ได้สั่งกันไว้เลยแต่เกิดในที่แห่งเดียวกันเพราะเป็นที่สังสมมา ข้าแต่พระนาคเสนข้อว่าจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้นเพราะเป็นสิ่งที่เคยประพฤติมานั่นคืออย่างไรขออุปมาให้ทราบด้วย ขอถวายพระพรผู้ที่เริ่มเรียนศิลปะในการนับนิ้วมือหรือนับตามลำดับหรือขีดเป็นรอยขีดหรือหัดยิงธนูทีแรกก็ช้าก่อนต่อมาภายหลังก็ไวขึ้น เป็นสิ่งที่เคยประพฤติกันมาแล้วคือได้ทำกันมาเสมอกันชั้นใดจักษุวิญญาณเกิดในที่ใดมโนวิญญาณเกิดในที่นั้น จักษุวิญญาณไม่ได้สั่งสมมาในมโนวิญญาณได้เลยเราเกิดในที่ใดเจ้าจงเกิดในที่นั้นมโนวิญญาณ ก็ไม่ได้สั่งจักษุวิญญาณไว้เลยว่าเจ้าจะเกิดในที่ใดเราก็จะเกิดในที่นั้นเพราะเป็นสิ่งที่เคยประพฤติกันมาแล้วฉะนั้นข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าวิญญาณทั้งสองนั้นมีการไม่พูดจากันแต่เกิดในที่แห่งเดียวกันเพราะได้เคยประพฤติมาเช่นโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ ก็เหมือนกันอย่างนั้นมหาบพิตรเป็นอันเหมือนกันหมด พระผู้เป็นเจ้ากล่าวถูกต้องแล้ว ข้าแต่พระนาคเสนจักษุวิญญาณเกิดในที่เวทนาเกิดในที่นั้นหรืออย่างนั้นมหาบพิตรคือจักษุวิญญาณเกิดในเวทนาก็เกิดในที่นั้นสัญญาเจตนาภาสะมนสิการวิตกวิจารก็เกิดในที่นั้น ธรรมทั้งหลายมีภาษะเป็นที่เกิดในที่นั้นขอถวายพระพร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าภาษะมีลักษณะอย่างไรขอถวายพระพรภาษะมีการกระทบกันเป็นลักษณะ ขอนิมนต์อุปมาขอถวายพระพรเปรียบเหมือนแปรเหมือน กับแพะสองตัวชนกันอยู่จักษุเหมือนกับแพะตัวหนึ่ง รูปเหมือนกับแพะอีกตัวหนึ่งภาษาเหมือนกับการชนกันอีกแพะอีกตัวหนึ่ง ขอถวายพระพรเหมือนอย่างว่ามือทั้งสองที่ตบกันจักษุเหมือนมีมือทั้งสองรูปเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งภาษาเป็นเหมือนการกระทบแห่งมือทั้งสอง ขอถวายพระพรเปรียบประดุจบุรุษเป่าปีสองขึ้นมาเป่าพร้อมกันจักษุเหมือนปี่เล่ารูปหนึ่งเหมือนรูปเหมือนอีกปีหนึ่งเล่าคือภาษา เหมือนลมกันเป็นเสียงปีทั้งสองนั้นเล่า ข้าแต่พระนาคเสนเวทนามีลักษณะ มีลักษณะอย่างไรถวายพระพรเวทนามีการให้ทำความรู้สึกเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งว่ามีการเสวยเป็นลักษณะขอถวายพระพรเหมือนอย่างว่าบุรุษผู้หนึ่งทำความดีความชอบต่อพระราชาเมื่อพระราชาพอพอทัยก็ทรงพระราชทานทรัพย์ยศบริวารให้แก่บุรุษ บุรุษนั้นก็เพียบพร้อมไปด้วยกามคุณห้าแล้วเขาก็คิดว่าเราได้ทำความดีต่อพระราชาไว้แล้วเราจึงได้เสวยความสุขอย่างนี้ อีกในหนึ่งเหมือนกับว่าบุรุษทำความกุศลไว้ได้ขึ้นไปบนสวรรค์เขามีความสุขด้วยทิพยสมบัติแล้วเขาก็นึกได้ว่าเพราะเราได้ทำกุศลไว้ในการก่อนเราจึงเสวยความสุขเช่นนี้อย่างนี้แหละมหาบพิตรเรียกว่าเวทนา มีการทำให้รู้สึกเป็นลักษณะหรือมีการเสวยเป็นลักษณะพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาสมควรแล้ว